โอ้ยพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องเอฟซีมาเก็บเห็ดยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง ได้ไต่เห็ดเอาจ้ะพี่น้องมาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอฟซีเก็บเห็ดนำกัน เห็ดผึ้งหวาน สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน มื้อพี่น้อง ลุงจอดพามาเก็บเห็ดยามมื้อแลง มืดแล้วดิจ้าพี่น้องนี่ เพราะว่าลุงจอดเลิกงานค่ำจ้า ป๊าด พี่น้องเอ้ย ได้ไต่เห็ดฮะนี่ โอ้ยพี่น้องเห็นมั้ย นี่อีกดอกจ้ะ ออกบวบเลย ทุกบุอยู่พี่น้อง มีอีกวะ พี่น้อง มืดแล้วดิจัน บ้านป้ายุทุ่มหนึ่งจ้ะ ปุ่น ปุ่นป่าข้างในปุ่นนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เข้าไปข้างในหรอกจ้ะ สิเก็บอยู่ทางนอกนี่ เพราะว่ามืดเนาะจ้ะ
Alles klar, guck es vor. Standbild. Guck, ob du siehst, da wo das Papier ist. Muss da irgendwo sein.
เอาน้องเอ้ย เบิ่ง เก็บเห็ดผึ้งหวานยามมื้อแลง โอ้ย หมานอยู่เด้อบัดนี้ นะ นี่เลยพุ้นล่ะ ปาด
Große.
Ja.
Da ist irgendwas Pappiges.
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดูจ้ะพี่น้องดู หม่องนี้สีส้มๆ นี่จ้ะนี่ นี่สามดอกใกล้ๆ กันนะ สามดอกใกล้ๆ กัน พี่น้องเอ้ย เบิ่งฝรั่งปีนรั้ว เห็ดผึ้งหวานอยู่ฟากรั้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย จับดีๆ เด้อลุงจอด อย่า ระวังตกรั้วเด้อ
Runterfallen sind die Eier ab.
ระวังตกหิ้งหัวเด้อนั่นน่ะ เห็นเห็ดผึ้งหวานอยู่ฟากฮั้วตาตีเลยลุงจอด บ่เอาก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าคนสิมาเอา คันบ่เก็บมื้อนี้คนมาเอาไปก่อนคักๆ จ้ะ เห็ดผึ้งหมวกส้มงามงามพี่น้อง Nimm ab.
Da ist noch ein kleinen, lass ich.
Ja. เห็นบ่จ้ะ ข้ามไปเอา
Wo muss ich die in den Steinen verstecken? Wachsen so hoch sind die keine. Kannst du aufheben. Hallo?
เห็ดผึ้งหมวกส้มออกอยู่แม่พี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย ฟลุกอย่างคักเลยจ้ะพี่น้อง ตั้งใจว่าสิมาเอาเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งที่ป้ายุเหลือไว้เมื่อสองมื้อที่แล้วเนาะจ้า มา อุ้ย จังใดจังมาเจอเห็ดผึ้งหวาน แล้วก็มาเจอเห็ดผึ้งหมวกส้มขึ้นเป็นหมู่เลยแม่จ้าพี่น้อง โชคดีนะ ยังมองเห็นจักหน่อยนะจ้าพี่น้อง <laughs> ได้ไต้ไฟเอาจ้า ป่าเห็ดก็ติดถนนน่ะจ้าพี่น้อง ได้ยินเสียงรถบ่จ้า เห็ดผึ้งหมวกส้มเขาออกไปพักหนึ่งแล้วเด้จ้าพี่น้อง นี่เขากลับมาออกอีกแล้ว เห็ดเคยออกหม่องใดก็ออกหม่องเก่าแหละจ้า ถ้าแม่นบ่ทันได้มืดนี่ ป้ายุว่า คือสิมีอีกอยู่ดอกจ้า เห็ดผึ้งหวานนะ เขากำลังออกแหมพี่น้องเอ้ย อยากพาพี่น้องเอฟซีเข้าป่าซุมื้อซุมื้อล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าป่าเห็ดก็อยู่ไกล ต้องถ่าให้ลุงจอดพาไปนะจ้า โอ้ย ดีใจคักจ้าพี่น้อง ตั้งใจว่าสิมาเอาเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่ง มาเจอเป็นหมู่เลยจ้า ฟลุกอย่างคักเลยบัดนี้ โอ้ย เนาะพี่น้องเนาะ บ่ผิดหวังเลยจ้า มาเก็บเห็ดยามมื้อแลง เสียอย่างเดียวมืดก่อนจ้าพี่น้อง ถ้าบ่มืดก่อนนี่ป้ายุว่าสิพ้อหลายกว่านี้อยู่จ้า เห็ดผึ้งหวาน นี่เข้าป่ามาบ่ทันได้ถึง 10 นาทีแหมพี่น้อง มืดซ้ำ <laughs> จ้า เลยไต้ไฟเอา โอ้ยเนาะ เฮ้อ ลุงจอดก็แฮ่งบ่มีเวลา ตอนนี้เห็ดก็ออก เฮ็ดจั่งใดน้อสิได้มาเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเอ้ย ส่วนมากก็สิได้มาเก็บช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ละเต็มที่นะจ้า ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าเห็ดหลายป้ายุก็สิเฮ็ดควบสองคลิปต่อๆ กันเลยนะจ้าพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดหม่องเดียว ยามมื้อแลง ถ้ามายามเว็นนี่ อุ้ย คือสิได้เต็มตะกร้าพุ้นละจ้า เก็บใส่ตะกร้าเลยบัดนี้ มืดแล้วพี่น้อง <laughs> มืดแล้วจ้า มืดตึ๊ดตื้อเลย ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้าพี่น้อง ลุงจอดคิดจั่งใดบุจั่งชวนมา มื้ออื่นลุงนอนเนาะ กดค่ะ กดค่ะ มื้ออื่นลุงจอดเลิกงานแต่เว็น สิมาเลาะอีกจ้าพี่น้อง สิมาเลาะหม่องนี้ล่ะนี่ ป่านี่ล่ะจ้า แสดงว่าเห็ดผึ้งหวานออกจ้า พอได้ไปกินอยู่เนาะ นาน โอ้ย ส่ำนี้ก็พอได้ไปแกงอยู่เนาะจ้า ได้แกงหม้อใหญ่ๆ พุ้นเด้จ้าพี่น้อง บัดนี้สิเข้าบ้านแล้วจ้า มืดตึ๊ดตื้อเลยตอนนี้จ้า ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาเก็บเห็ดนำป้ายุกับลุงจอด เจอกันคลิปหน้าจ้า